Hello, welcome to my channel. We're gonna watch today, guys. In a video. Let's watch.
สวัสดีครับพี่น้องครับในเวลาเช็คเสียงเช็คซาวด์นะครับ
สวัสดีครับ Ay, ay, ay.
มื้อนี้พี่น้องนะวานอนนิวัฒน์หลายอีหลีครับมื้อนี้สุดยอดเลย
Okay.
ว้าเต็มเดินวัดแล้วครับ
Wow.
ไปข้างในเราไปบ่ได้
น้องที่ยังลำบากออกเดินตามฝันเพื่อหวังสักวันให้คนที่ฮักได้มีที่พึ่งที่พัก
This vocal car.
มีชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนที่มีคือใจดวงนี้
Wow.
อยากเป็นหมอลำฉันพำแก่บุตรหมอสามอย่างน้ำเสียงใจที่มี บอกกับความฝันพร้อมทำทุกงานในเส้นทางนี้
Wow. Woo.
สักสุนเก็บผ้าเก็บมี ขอเพียงได้อยู่ในวง หอบเอาความฝัน
Oh my. Wow.
มาจอดอยู่หลัง
I remember this song was epic.
ห้า น เหมือนฟ้าบันดาลถ้าฝันเมารถมาส่ง
Woo. Oh my.
ให้ได้พบพ่อกับพ่อผัวหน้าวงทั้งดีใจผมยืนงงพอหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำหัวหน้าเพิ่นถามอีลาพอลำพอลองได้บ่ตอบไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างชาม
Yes. Wow. Wow.
ว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเล็กน้อยตามดังเรียนร้องเรียนฟ้อนก่อน นำเพิ่นว่า
She's so
ลังเทียมี
oh my god. Wow.
ป้านี่แม่มานั่งเฝ้านอนเฝ้าหน้าห้านเลย
Wow, they're sleeping there.
อีแม่ญาติมาได้เบิ่งหมอลำเลยมานอนเฝ้าเลยครับ
Wow.
สวัสดีครับ ครับผม
Okay.
เอาความฝัน
ครับสวัสดีครับ
มาจบอยู่หลัง
Uh,
หานเหมือนฟ้า
okay. They ate something when
ถ้าฝัน
they're watching the
มา
her. Let's see.
ครับ
ให้ได้พบพ่อกับพ่อ บ่หน้าวง คนที่ใจ บอกอีกงงบ่ว่าหน้าวงเป็นเผาวงหมอลำบ่มานามันทักอีลาพอลำพอลองได้บ่
Wow.
ลำไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งลำหูลำจา บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำเรียนร้องเรียนฟ้อนบ่ลำเป็นมาลำเรื่องนี้
Wow. Wow.
เอฟ ซี
Mm. Hi.
หอบฝัน มาลัง
Woo. Mm. Oh. Mm.
อาจารย์คะหนูขอซาวเพลงแฟนบัววาออกนะคะ
Wow.
โอเคค่ะไม่ได้ไปค่ะ
Wow.
ยังไม่ได้กดครับ
ตอนมาทางสกลคือหนาวเดี๋ยวน้อยยามมื้อแลง บัดยามมื้อเช้ามันคือร้อนเดี๋ยวแม่
ค่ำมาเป็นโฮมซีหนาวๆตัว เช็ค one two three three สามสี่โอเค
สวัสดีครับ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 
สวัสดีครับ
น่ารักมากครับพี่น้องทั้งวานอนนิวาสนะครับ นะครับ ขอบคุณครับ
And she is so famous too, right?
พ่อ หยุด
This channel owner. He's like on every time he belongs is
มาสกลเราไปหาผู้สาว ทางสกลแม่นบ่
standing her side every time. And she have
ค่ะ
over the five hundred subscribe.
มา พ่อ
He's famous too.
ฝากพี่น้องครับ
ออกมา
ภาพยนตร์คายอ้อนะครับ ยี่สิบแปด สิงหาคมนี้นะครับ เจอกันทุกโรงภาพยนตร์เลยครับ
โอ้ยลาหูแล้วสมพ่อมันหนาว
เป็นอย่างลูก
พัดลม มันทอมาทางนี้
ได้ครับ
Makeup.
ขอบคุณครับ เอาลุกแล้วบ่แม่ <laughs> แม่มาได้ใส
จุดยาว
มาจากบึงกาฬ ไก่บอมานี่
ทักทายพี่น้องทาง
ไก่เติบแล้วเนาะ
อำเภอวานรนิวาส
ครับ สอดแจ้งบ่ได้ค่อยเมื่อแม่
พี่น้องทางสกลนคร
ครับ
บ้านบ้านอุ๋งอิ๋ง
บ้านอุ้งอิง
เออ
เอาอุ้งอิงอยู่สกลนคร
ไปแสงกับพ่อจะบ้านอุ๋งอิ๋งอยู่หั่น
อ๋อ
โอ้ยจะได้มาเกิดที่สมองบ้านเห็ดแต่จะได้เลย
บ้านบ้านแม่
บ้านไม่หน่อย
เอาละไม่หน่อยอยู่สกลนี่
มันก็คนสกลน่ะดิ
เอาที่
เอ้า นี่สาวผู้ไทยเลยดิ
บ่
เออ
ไม่ได้แต่ว่าพูดไทยบ่เป็น
เอาเว้าก็เว้าก็พอหลอดด้วยเออ
เบาเบาเอา
บ่เป็น
เบาให้ฟังแน่เอาผู้ไทยเนี่ยเบาหน่อยเลย
เอาครับเออ
ว่าบ่เป็น
เอาไป
บ่ได้แต่ อีสาน
Oh man.
ภาษาผู้ไทยนี่ไปโรงเรียนไปอย่างเอา
ฮะ
คำว่าไปโรงเรียนเนี่ยภาษาผู้ไทยว่าไง
บอกจังไหนล่ะแม่
เอาพอหลอดเว้าสู้ฟังเว้าสู้ลูกสอนภาษาลูกให้ฟังโรงเรียน
โรงเรียน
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 ไปโรงเรียน
เลน
ไปโรงเรียน
No green.
อ๋อโรงเรียน
บักม่วง
มะม่วง
บักโม
บักอีกอย
ไปโกย
<laughs> อีกอยเกินคือเฮาอยู่
ต้องยาวๆดิโกย
เออกล้วย
กูโกย
โกย
กล้วย
เออ
เออ เป็นภาษาที่มวนยิน
เป็นภาษาพื้น
และสปูเป็นคำบัดนี้เอา
พูดเป็นคำ
ตัดต้นกล้วย
อืม
เอายางกล้วย มาท่าหัวเขา ยางกล้วยย่อยโยดโยด
Okay.
ตัดต้นโกยเอาอย่างโกยมาท่าหก
Oh, nice sound. What's that?
อย่างโอยโยโยโย
Mm.
อ่ะมาฟังเพลงมีเสียงไงแล้วสักกันยังสูกันต่อ
จากแล้วขึ้นมาบ่มีอีหยังหนูก็นึกว่าซ้อมเนาะ
โอ้ เอาแม่เต้ยเอาแม่เต้ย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 
เดี๋ยว
จะเฝ้าหลาย
เพิ่น
แฟนบ่ว่าบ่ จังใดน้อคือทักหาน้อง อายบอกมีเรื่องทุกข์ใจ ให้กราบก็ได้ ออกมาหาได้บ่
Mm. Whoa.
เว้าให้คืดยากหลายคันน้องออกไป สิคืออยู่บ่ แม่นอยากไปพบไปพ้อแต่น้องว่าบ่คือดอกเด้อ ก็แค่อ่านไลน์แค่รับสายคุยก็หูสึกผิด หักอายหักปานชีวิตสิปาดโดยมี ก็บ่เห็นความสั่งก็เจ็บแทนพุ่นละที่อายบอกว่าใจสิเพมาอยากหายตัวไปอยู่ข้างทางแต่น้องได้แค่รู้ตนมาฮอดมื้อนี้หน้าที่ของอายก็คือฮักเขาสถานะเดิมๆสองเฮามันเปลี่ยนไปแล้วแต่โดนอดีตหักสองเฮามันกายยอมเว้าในทุกเหตุผลมีเขาเป็นแฟนทั้งคนให้อดสาเอาความเก่าบ่เว้าดอก
Oh my. She's good. Wow. Wow. Oh my God.
แฟ นสิมาพอเศร้าน้องพอสำนีลาให้เฝ้ากลับไปเคลียร์กันซาแค่ผงเข้าตาคงบ่ยากดอกสายโทรเบอร์น้องแชทที่เฮาไลน์ให้เฝ้าลบออกเพิ่นถามก็อย่าเผลอบอกคอยหาทางออกอย่าผิดกันเด้อ
Wow.
โอเคครับ คลิปนี้ฝากพี่น้องส่ำนี้อยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยทุกผู้ทุกคนครับ
มันก็เป็นตัวเฮ็ดดีเนาะ
Okay, that was now. If you guys want more about them, please comment down below, guys, and take care of yourselves and bye.